นมัสการครับปู่ครับ
จุดธูป
ค่ะ นมัสการค่ะปู่ค่ะ
นมัสการค่ะปู
ก็ขึ้นฮอดขึ้นฮอดปู่
เจริญพร คักคักด้วยบันได้
ค่ะ
คักคักด้วยบันได้
คักๆเล่นมาปู่
อืม
อ๋อ
อืม อันนี้ทูบทูบเขียนมาทูบนะ
ค่ะ
เอาทูบ
ค่ะปู่
อืม
เอาซีเมนต์เสีย
ศูนย์สี่ศูนย์หนึ่งสี่นี่บ่ปู
อืม จุดธูป
อันนี้เลขถูกนี่นะคะ
อ่า วัด ยังไง เดี๋ยวจะมาส่งดอก
พระเจ้ามุ่นไปสันเขาพุ่นแต่ค่ะปู่
อืมนั่นไปเยอะ ลบหน้าลบหลังอย่างนี้
ค่ะ
เออแล้ว
สงกรานต์ว่าได้พักง่ายเลยเด้อค่ะปู่
บ่
ไม่ต้องพักดอกปู่ครับ
นี่คือ สองวัดสามวัดนั่นมัน
ค่ะ
เป็นกันมาใหม่เบิดเป็น
เบิดแล้วค่ะปู่
ที่มากินกันท่านี่ไป
ค่ะมาเขียนแขนมื้อนี่
เอาแขนแขนก็ปู
สรุปให้นี่เจ็ด
ค่ะ เจ็ดเก้า
เก้าเก้าเก้าเจ็ดเนี่ย
อืม
ผมให้
ตัวนี้มักคัก
สมมตินั่นก็คือเก้าเออ มันสรุปคักแล้ว
ค่ะ
เสียงมึงคักแล้ว
ค่ะ
อ่านจุดทูบมันได้ตัวนี้ศูนย์หนึ่งสี่
ศูนย์หนึ่งสี่นะปู่
อืม บนล่างไว้รถนี่อันตัวนี้
ค่ะ
บนล่าง
เจ็ดเก้านี่บนล่างไว้เลยเนาะปู่
อืมเจ็ดเก้าเก้าเจ็ด
ค่ะ
อืม เดี๋ยว ลูก เจ้าว่าเลขเจ็ดสองเจ็ดหนึ่งบ่มีขาย
อืมเจ็ดสองเจ็ดหนึ่งบ่มีขายแล้วบ่ปู่
บ่มีแต่
อืม
ดังฮอดคนบุรีลพบุรี
อืม
เจ็ดเจ็ดหนึ่งเจ็ดสองมันจะมาจำกันกับของเฮาครับ
ค่ะ อืม
มันบ่ ว่าก็ไปเจ็ดเก้ามันก็ เจ็ดเก้านี่ฝันเกี่ยวกัน
ค่ะ ฝันวางเลยค่ะปู่
ฝันว่าผู้เฒ่า พระผู้เฒ่ามาหาเจ็ดองค์มาคารวะว่าสิ
อืม
เขาเรียกว่าเจ็ดเก้า
พระเจ็ด
ถ้าเป็นสิ่ง ขันย่ำเน่าย่ำสงกรานต์ที่ปีนั้นเขาจะว่ามาฝัน
อืม
มันออกหกเก้าห้าเก้าตัว
อืม
อ่าฝันนั่งที่
ฝันวางสี่ปู่
อืม
ฝันวางสี่มันสี่ออก
มันเนี่ยเส้นหนึ่งอีกกับฝันว่าที่มันออกสิบเจ็ด
ค่ะ
ฝันว่าสงดูกย่ำสงกรานต์นี่แหละ
อืม
ฝันว่าได้ไปสงดูก ป้ายอ้วนปวดโหลดุกผู้เฒ่าผู้นั้น พอดีออกมามันมาแตกใส่มือข่อย
อืม
พอดีจะบอกมาจากจากถาดมันมา
อ่า
มาแตกเปาะรถ
อ่า
มันเลยบาดมือข่อยอย่างไรบอกว่า
อ่า
หมายเลขอยู่ฝากันโลกันสิบเจ็ด
บ่
เออ
ทีนี้มันมายังมาแรงมามือมือวันที่สิบหกกันไม่ออก สิบเจ็ดเนี่ย
อืม
อืม
ตรงๆเนี่ย
ค่ะ
หอยงวดนี้สิบ่สิบเจ็ดตรงๆซะบ่ปู
ว่าจังว่าถึง ว่าเนี่ยมันเคยออกได้สนอก
อืม
เอาพูดถึง
ค่ะ มันก็เป็นไปได้เนาะปูเนาะ
เป็นไปได้ เขียนแล้วเขียนอีกเนาะเลขา เขียนแล้วเนาะว่า
เดี๋ยวมันไม่เพิ่มเนาะ
ว่าขั้นเขียนเนาะ
อืม
เจ็ดเก้าไอ้ตัวนี้ยัง
เจ็ดเก้าเนี่ยโตตรงตรงล่างบน
ไปยัง
อืม เจ็ดเก้าเก้าเจ็ดเนี่ยเขาไว้เอา จุดทูบจุดทูบ
อืม
ศูนย์หนึ่งสี่นั่นจุดที่งอ
อ่า
อืม
อืม
เท่านั้นละ ว่างหันละ ก็
เลขวิ่งปูกับวิ่งบนล่างหนึ่งกับสองบ่ปู
อืมหนึ่งกับสอง บนล่างเรียกกันได้ตัวเดียวกันนะ บนล่าง
กลับซื่อๆเลยค่ะ
นั่นแหละ ครับซื่อ
ค่ะเบิ่งเลยค่ะเบิ่งเลย เบิ่งอะไรก่อนจะมาซื้อเลย <laughs> ค่ะปูก็สิคิ้วเหย้าแล้วนี่สงกรานต์นี่สองสามมื้อนี่บ่ได้พักผ่อนแล้วนี่
อืม บ่
สงดุก
สงดุกสงหน้าสงน้ำไป
ตัวที่ปูมักก็มูตัวใดก็ปู
หืม อันชุ่มแดงๆนี่ล่ะ
โอ้ชุ่มเลยแหละ
ซึมเลยแหละ
อืม
ชุ่มเลยแหละ
เรียกขาเลยให้คอย
อ่า
อืม ตัวนี้ไม่ดอก
เจ็ดเก้าเจ็ดเก้านี่ตัวใหม่เนาะปูเนาะ
ฮะ
อ่า
อันสมดุอีปะโตงวันนั้นเด้ออันดอกสิบเจ็ด
อ่า
มันน่ะ อันสมดุอีปะโตงวันนั้นมันวันอันพระเจ้าขอดว่า นอกสิบเจ็ดนี่ มันจันเตี้ยก็มันอ่าเชี่ยวเรื่องมาก
ตัวมากคักกับสี่สิบเจ็ดนี่แหละเนาะปูเนาะ
อืม
สิบเจ็ด
สมัครตัวนี้
โอ้เจ็ดหนึ่ง
สมัครมันค่อยว่าเป็นไฟ
อ่า
สมัครตัวนี้กับตัวนี้
อืม
โอ้สาม
นี่นี่ตัวนี้
สาม
อ๋ออ๋อค่ะ
ตัวนี้กับตัวนี้
สามกับเจ็ดหนึ่ง
อืม เดี๋ยวลอตเตอรี่บ่ไม่ขายเลยนะ
บ่
อืม
ก็ขีดถึกเลยโอ้ถูกเขาจะเออถูกแล้ว
หาซื้อไว้แล้ว
นั่น
ปูมักหลายๆเจ็ดหนึ่งกับสามเจ็ด
อืม
อืม
สงกรานต์เนาะสงก็ฮ้อนจบเจือเนาะปูเนาะทางว่าสิหนาว
เด้อครับ เฮาติดโควิดดิ
ไผ
กูนี่ล่ะ วิดแล้ว
<laughs>
วิดแล้ว
วิแล้ว นะ ว่า
โลกฮิตปู
อืม
โลกเฮ็ดโลกเฮ็ด
ตัวบ่ติดนี่ระวังดีๆถ้าผู้ใดบ่ติดนี่คือผู้ท่านขี้ร้ายเฉยใช่
อ่า เชย อ่ะเชย
อืมคือประวัติน่ะผู้ใดบ่เป็นกับผู้นั้นใช่
มาเพิ่น
อืม
มันเป็นโรคกำลังฮิตเนาะปู
โรคกำลังฮิตน่ะคือคือคือโควิด
ค่ะ
อืม
ค่ะแล้วบัดนี้ตัวเลขวิ่งเฮาเนาะปูก็คือย้ำไปที่
หืม เรียกวิ่ง
เลขวิ่งนี่คือหนึ่งสอง
หนึ่ง
หนึ่ง
อืม
หนึ่งนี่มาแห้งกว่าสองมันบ่ปู
มาแห้งกว่าสองยันหันกว่าสองอีก
แล่นหันก็สอง
อืม
อืม
รับประกันได้เลยเลย บ่ล่างกับบนบ่บนกับล่าง
อืม หนึ่งนี่มันบ่ปู
อืม
เอาบัดนี้ก็สิสรุปแนวทางของปูฝากตอนพ่อแม่พี่น้องนะคะ
อืม
ค่ะสำหรับผู้ใดมักเมื่อยมักแล่นนี่ปูว่านี่ ตัวหนึ่งนี่ขยันมากขยันแห้งนะคะ เลขวิ่งก็มีหนึ่งกับสองนะคะพี่น้องเด้อค่ะ ค่ะสำหรับเลข ปูประกบคู่ให้เนาะค่ะก็มีเจ็ดหนึ่งเจ็ดสองเจ็ดสาม เก้าห้าเก้าหนึ่งเก้าสาม ตัวมักที่สุดนี่ก็สิเป็นอยู่ทางล่างนี่ละมั่งมามาใหม่ไฟแรงเนาะค่ะเน้นตัวเดียวเจ็ดเก้าเนาะค่ะบ่ต้องกลับค่ะ
อืม
เจ็ดเก้าเนาะค่ะพี่น้องเด้อค่ะ ค่ะปูมักก็สิเป็นเจ็ดหนึ่งเจ็ดสอง
เอาละ
สามเก้าค่ะพี่น้อง เออเก้าสามบอกอ๋อเพื่อนะคะกลับให้พร้อม
นะ
ค่ะสำหรับเลขล่าง
อ่า
สูตรล่างกับสูตรบนก็สิคู่กัน
ยอดนี่ล่ะ
หนึ่งเจ็ด สองเจ็ดสามเจ็ดห้าเก้า หนึ่งเก้า
โอ้ตัวติดห้ารอบแล้ว
สามเก้านะคะพี่น้อง ค่ะจังไรก็ไปพิจารณาเบิ่งเนาะค่ะสำหรับเลขธูปนะคะพี่น้องค่ะเลขธูปปูก็ได้ศูนย์หนึ่งสี่ค่ะพี่น้อง
อืม เข้าแล้วล่ะ
บ่ให้เว้าต่อก็ได้
เข้าแล้วเขาออกแล้ววิทย์แล้ว แล้วกูวิทย์แล้วได้อาทิตย์ก็แล้ว แต่ผู้ใดบ่ติดผู้นั้นเสื่องนะ
ปูวางซะ
เออก็พูดละพูดละพูดละ แล้ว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  อ่า เอาเอาดูกไม่ดำเขาธาตุห้อยแล้วกูให้มา เอาดูกเอาดูกเป็นดูกไม่ดำเขาธาตุห้อยมา อืม บักแก้วมันไม่เห็นบักแก้วมันไม่เห็น เออ เอาเท่านี้ละ จากกูเต็มวัดอยู่
ค่ะ ค่ะปูคะวันนี้ทางทีมงานทางช่องก็ขอบคุณปูหลายๆด้วยค่ะสำหรับแนวทางนะคะปูคะขอบคุณค่
อ่า จะเริ่มจะเริ่มจะเริ่ม
ขอบคุณค่ะปู่
ะ
นั่นละ บอกเขาเจ้าเน้นตัวนั้นละ
ค่ะปู
เชื่อได้ป่ะเลยค่ะ ถ้าตัวสิพูดจะเอามันมีมีมันอืม นี่ครับ หาซื้อไป
สองตัว
หาซื้อไปแล้วที่ขนมมาตัวนี้คิดต่อไม่ได้ขายแล้ว
คือแต่ <laughs> เลขามีเงินซื้อบ่เนาะ
ฟัง
เลขาบ่
ปู
บ่มีก็ตาม
มีเงินซื้อปู่
บ่มีก็ตาม
ครับ <coughs> ท้ายนี้นะครับนะ ขอให้ เอฟ ซี สุขสุขคนลำลำเรื่อยๆปังๆเด้อเพิ่นก็โค้งสุดท้ายล่าสุดแล้วเนาะพี่น้องเนาะปู่ร่มโพธิ์ไทรเนาะพี่น้องเนาะ เอาทางช่องก็เสนอเป็นเพียงแนวทางเนาะทางช่องก็สนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลเด้อพี่น้องเด้อขอให้พี่น้องลำลำเรื่อยๆใส่ปีใหม่ไทยเนาะพี่น้องเนาะคลิปนี้แอดสวัยสมีก่อนคลิปหน้าจังพบกันใหม่เก่าคำว่าสวัสดีครับผม